วันนี้เราจะมาอ่านนิทานเรื่องอะไรนะ อัศวินช่างตวงวัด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  ณเมืองขนมหวานกลางป่าใหญ่ บนภูเขาใกล้ๆเป็นที่อยู่ของเจ้ายักษ์ แต่เมืองนี้ยังคงสงบสุขนัก เพราะมีอัศวินคอยพิทักษ์รักษาเมือง ทุกครั้งที่มีเรื่องมีปัญหา ชาวเมืองต่างรู้ว่าให้เรียกหา อัศวินช่างตวงวัดวัดวัดช่วยด้วยอูดอูดอูด อัศวินช่างตวงวัดรีบมาทันใด ใครมีปัญหากันนี่ บอกพวกเราสิ เราจะช่วยแก้ไขให้ พวกเราหมูน้อยสี่ตัว ปลูกแตงโมด้วยกัน แตงโมลูกนี้นั้นควรจะเป็นของใครกันท่านอัศวิน เหล่าอัศวินได้ยินปัญหาตอบออกไปว่าเป็นของทั้งสี่ตัว อัศวินวัดผ่าแตงโมออกเป็นสี่ส่วน อัศวินชั่งน้ำหนักถี่ถ้วนทุกชิ้นล้วนน้ำหนักเท่ากัน เปลนเปลนอัศวินชั่งน้ำหนักตวงวัดช่วยด้วย เสียงช้างก็ดังมา คุณช้างเศร้าใจ อบขนมทีไรใครๆก็หนี ท่านอัศวินลองชิมดูสิ ขนมชั้นนี้อร่อยไหมจ๊ะ ว้ายจะมาแข็งแท้ โอ้ยจะมาเค็ม โอ้ยอันนี้ก็ขมปีโอ้ยกินผู้ใดเด้อ อัศวินช่างถามคุณช้าง คุณช้างทำขนมยังไงจ๊ะ คุณช้างตอบเร็วไวใส่ทุกอย่างตามใจแล้วคนให้เข้ากันไง อัศวินตวงบอกไม่ได้ คุณช้างต้องตวงให้พอดี ใส่ช้อนชาช้อนโต๊ะถ้วยตวงก็มี <laughs> ทำตามสูตรเนี่ยต้องออกมาดีแน่นอน คุณช้างรีบทำขนมใหม่ ใช้ถ้วยตวง ตวงส่วนผสม เทใส่ชามใบกลม กินอบขนมลอยไปตามลม หอมน่ากินจังเลยอุ้ยหอมดีหอมดี หอมดี จากนั้นอัศวินช่างตวงวัดก็ได้ยินเสียงฟ้า ฟ้าซอยเนี่ยซอยเนี่ย พวกเรางูสองพี่น้องเลื้อยขดไปมาอยากรู้จังว่า ตัวใครกันนะที่ยาวกว่ากันท่านอัศวิน อัศวินวัดบอกง่ายมาก ลากไหมพรมวัดดูสิ วัดตั้งแต่หัวงูถึงหางงู แล้วนำไหมพรมทั้งสองเส้นมาเทียบดู ก็จะรู้ว่าใครตัวยาวกว่ากัน ขณะที่กำลังวัดไหมพรมสองเส้นอยู่ จู่ๆแผ่นดินก็สั่นสะเทือน อัศวินช่างตวงวัดอยู่ไหน เจ้ายักษ์ใหญ่มากินหมู่บ้านพวกเราแล้ว อัศวินช่างตวงวัดรีบไปทันใดปริ้ว ป้าตัวยักษ์คือโตใหญ่แท้ โอ้ยพวกข่อยเสียจังไดละบัดเนี่ย อัศวินวัดเสนอวิธี ทำคานดีดสิ ดียักษ์ตัวนั้นให้ออกไปจากเมืองโลด ได้เลยได้เลยตกลงตามนี้ มาร่วมตัวกันแบ่งหน้าที่กันเฮ็ด อัศวินช่างเตรียมถุงทราย น้ำหนักที่ใช้ต้องมากกว่ายักษ์ อัศวินตวงคึกคัก วางขนมล่อยักษ์ไว้ตามทาง อัศวินวัดเป็นคนสร้าง วัดขนาดคานดีดให้พอดี คานดีดเสร็จเร็วรี่ เพราะมีชาวเมืองมาช่วยเรา ยักษ์ใหญ่หลงกล เดินเก็บขนมกินเพลิน จนก้าวขึ้นคานดีด นับ 1 2 3 ตัดเชือกชบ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  ปิ้ว เจ้ายักษ์ถูกดีดลอยละลิ้วออกจากเมืองไกลไป ยักษ์ไปโลดไปโลดไปไกลๆเด้อ ชาวเมืองดีใจ หมู่บ้านปลอดภัยแล้ว ขอบใจเด้ออัศวินช่างตวงวาด โอ้ยเก่งยีหลี จบบริบูรณ์ปรบมือปรบมือ จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย นอนแล้วนะ
แม่นั่งแช่ตลอดนะคะคุณผู้